ขุดดินใส่ปุ้งกีหามขึ้นมาเท
อ๋อ
ปลูกผสมผสานมันก็ดีอย่างใช่ไหม
ครับ
เนี่ยคือว่า บางทีปลูกพริกปลูกผักอย่างเงี้ย เลือกกินได้ขาย
อืม
เป็นค่าน้ำค่ายาค่าปุ๋ยของเราเองคือว่าที่เราน้อยเราต้องการปลูกให้มันได้หลายๆอย่าง
อ๋อ
อย่างบางคนเขามีที่5 ไร่ 10 ไร่คือเขาเอาอย่างเดียวมะม่วงมะม่วงอย่างเดียวอะไรเนี่ยทีนี้เราเอาทุกอย่างว่า
ครับ
เวลาของออกมาลูกหลานเรามีกินเลือกกินเราได้ขายบางทีบางคนท้อแท้ว่าปลูกอะไรก็ไม่ได้ดีปลูกอะไรเราอย่าไปท้อมัน
อืม ครับ
มันต้องเป็นของเราสักวันความพยายามอยู่ที่ไหนมันก็ความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่น
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัทอีกเช่นเคยกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นัทจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบไรนาสวนผสม อีกหนึ่งสวนที่อยู่ทางภาคกลางของ ลุงอเนก นะครับพิกัดวันนี้นัทก็พามาอยู่ที่บ้านท่าลาด ตำบลแก้มอ้นอำเภอจอมบึงจังหวัด ราชบุรีนะครับ วันนี้เรามาไกลกันสักหน่อยนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปสวยๆนะครับนัทก็ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นัทด้วยนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาไปรู้จักกับคุณลุงนะครับอเนกนะครับ ผู้ที่ทำสวนแบบไรนาสวนผสม ว่าท่านมีที่มาที่ไปในการทำสวน แบบผสมผสานแบบนี้ยังไง เดี๋ยวเราไปรู้จักกับ คุณลุงอเนกนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวน ว่าท่าน ทำอะไรยังไงมานะครับถึงเป็นสวนสวยๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ก่อนจะมาเป็นสวนอย่างนี้เมื่อก่อนมันเป็นอะไรครับลุง
สมัยก่อนมันเป็นดงยางของเขา ซื้อไว้2 ไร่พอมีตังก็ซื้อเขาไว้เนี่ยเป็นดงยาง2 ไร่
เป็นดงยางหมดเลยเหรอลุง
ดงยาง
โอ
เป็นด้งยางเขาทีนี้เจ้าของเขาขาย พอซื้อแล้วก็ โละดงยางเอามาทำเป็นเกษตรพอเพียง
ครับ เอาพื้นที่ตรงนี้มันมีกี่ไร่ลุง
2 ไร่ครึ่ง
2 ไร่ครึ่ง ทำเกษตรพอเพียงหมดเลย
หมดเลยนี่แหละนี่
อันนี้คือสระอะไรลุง
สปา ปลาสารพัดยาง
ทุกชนิด
ทุกชนิดมีทุกปลาปลาช่อนปลาดุกปลาหมอปลาตะเพียนปลานิลปลาสลิดปลาสร้อยปลาแล้วมีหมด
สระนี้กว้างคุณยาวยังไงล่ะลุง
สระนี่มันก็ ประมาณ 6-7 วาอะไรเนี่ยได้สี่เหลี่ยมนะ
ครับ
ประมาณ
เอาอะไรขุดล่ะครับเนี่ย
จอบ
มือ
ใช้จอบ ขุดดินใส่ปุ้งกีหามขึ้นมาเท
อ๋อ
ทำมาหลายปีเลย
โอ้โห ใช้จอบขุด
จอบขุด
ลึกได้ขนาดนี้เลยเหรอลุง โอ้โห แล้วขุดนานแค่ไหนล่ะครับกว่ามันจะเสร็จเนี่ย
โอ้ใช้เวลานาน
ครับ
หลายเดือน บางทีเสาร์อาทิตย์ก็อาศัยลูก ปิด อยู่โรงเรียนก็ให้มาช่วยกัน หิ้วบุงกี่ขึ้นมาเท
<laughs> เอามาก่อน
เนี่ ยดินแถวนี้ต่ำนะเนี่ยดินในสระแล้วขึ้นมาถมเนี่ยดินเดิมมาอยู่แค่นั้น
ครับ โอ้ ครับ
รอบๆนี่ดินในสระขึ้นมาเท
เอามาก่อนลุงมีอาชีพอะไรทำอะไรอยู่ก่อนจะมาทำแบบเนี้ย
อาชีพเริ่มแรกก่อนเลยเนี่ย ก็คือ รับจ้างขับรถ10 ล้อ
ครับ
แล้วก็เล่นเครื่องไฟแต่หุ่นพิเชษซาวหนองไผ่เนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
อืม
กว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
โอ้ชีวิตเสร็จจะลำบากรับจ้างเขากินเลี้ยงลูกมา3 คน
ครับ
กว่าจะมีวันนี้ได้
ใช้เวลานานไหมกว่าลุงจะประสบผลสำเร็จในการทำเกษตรแบบเนี้ย
ไอ้ทำเกษตรแล้วมันไม่กี่ปีหรอกพอเรามีที่เราก็เริ่มทำตามแนวพ่อหลวง
ครับ
ก็บอกว่าเหมือนว่าไอ้ที่นี่เราเพิ่งซื้อเขาได้ประมาณ 6-7 ปี เนี่ย
เอาปะพาพี่น้องไปดูเนี่ยว่าในนี้ลุงมีการวางแผนมีการปลูกอะไรแบบไหนมั้ง เอาเริ่มแรกทำไมลุงถึงมีแนวคิดอยากจะมาทำแบบนี้
มันก็คือว่าเราปลูกผสมผสานมันก็ดีอย่างใช่ไหม
ครับ
คือว่า บางทีปลูกพริกปลูกผักอย่างเงี้ย เลือกกินได้ขายเป็นค่าน้ำค่ายาค่าปุ๋ยอะไรเงี้ย
เอาหลักๆนี่ลุงเอาปลูกไว้ขายหรือว่าปลูกไว้กินยังไง
ไหน
ในสวนเนี่ย
โอ้ ใครมันจะไปกินหมดส่วนมากมันก็ขายให้แม่ค้า
<laughs> เอาไปทางโซนนี้ก่อน
เนี่ย
อันนี้เป็นผักอะไรผักสลัด
เนี่ยผักสลัด
ก็คืออันนี้เราก็คือปลูกขายเหมือนกัน
ปลูกขาย
แล้วก็ปลูกกินด้วย
ขายกอด้วยกินด้วยคือทำสลัดโลขายแถวนัดเนี่ย
อ๋อก็คือเราทำขายตลาดนัด
ออกทุกวัน เนี่ย
เอาดินที่นี่มันเป็นดินอะไรล่ะครับลุง
ก็มันก็ดินทรายดินธรรมดา
เป็นดินธรรมดาดินร่วนปนทรายอะไรเงี้ยนะ
เรื่องบนทรายน้อยนุ่งน้อยน้ำก็ยังพอมีเลือดเนี่ย
ครับ อันนี้มันเป็นน้อยหน่าพันธุ์อะไรลุง
เขาเรียกพันโคราช
พันธุ์โคราช
เนี่ยพันโค
ปากช่อง
นี่พันโคราชเนี่ย มันห้องเลย
โอ้โห
เนี่ยพันโคราช
ลูกใหญ่ ลูกนึงไม่เกือบโลเหรอ
อันนี้ยังไม่นี่มันยังไม่ขยายนะ
มัน
ถ้
ยังไม่ใหญ่เหรอ
ามันจะใหญ่จริงก็โลกว่า
โอ้โห เอาทำไมมันออกนอกฤดูเหรอครับลุง
พูดตำหลักตะกุนนาเนี่ยถ้าเราให้น้ำมันอ่ะมันจะเอาทั้งปีอ่ะถ้าเราสู้น้ำมันอ่ะ
ครับ
ทีนี้เหมือนหน้าแล้งเราก็ต้องพักไม่ไหวพักต้นมันมั่งเพราะว่าเด็ดน้ำมันต้องไปให้ชมพู่แล้ว
อื ม ครับอ๋อคือเราสลับกันให้ด้วย
จะรับกัน
อืม
โหเนี่ยช่วงมันนาออกลูกโอ้โหหมดเยอะ
ครับ
ค่าน้ำเดือน500 600กับมะละกอเนี่ย
น้ำเราใช้น้ำอะไรล่ะครับลุง
ประปาเนี่ย
น้ำประปา
<laughs> น้ำประปาซื้อมาเดือน600 700แรงจะจัด
โอ้
มันก็ต้องสู้มันเราไม่มีบ่อ
ก็คือ ครับ
แล้วที่แถวนี้เคยทำช่างแล้วเขาบอกว่ามันเจาะไม่ได้แล้วมันลึก50-60 วาถ้าเจาะก็ต้องใช้งบเป็นแสน
อู
เราไม่มีเงินถึงเป็นแสนหรอก
้ ครับก็เลยต้องใช้น้ำประปา
นี่ก็ชมพู่แดงนี่แหละ
เอาลุงคิดยังไงกับการที่ได้มาทำเกษตรแบบผสมผสาน
มันก็คือไงเราก็ว่ามันดีแต่ว่าตามแนวพ่อหลวงพอกินพอเพียงคือว่าเราทำทุกอย่างเนี่ยเหลือกินมันได้ขายหมดไง
ครับ
มันดีอย่างนั้น
เอาแล้วตั้งแต่เริ่มคิดที่จะทำเนี่ยลุงไปได้ความรู้หรือว่าไปเห็นแนวคิดแนวการทำอย่างนี้มาจากไหน
ก็ไม่ได้ เห็นอะไรใครหรอกคือว่าเราอยากจะทำของเราเองคือว่าที่เราน้อยเราต้องการปลูกให้มันได้หลายๆอย่าง
อ๋อ
ไอ้อย่างบางคนเขามีที่5 ไร่ 10 ไร่คือเขาเอาอย่างเดียวมะม่วงมะม่วงอย่างเดียวอะไรเนี่ยทีนี้เราเอาทุกอย่างว่า
ครับ
เวลาของออกมาลูกหลานเรามีกินเลือกกินเราได้ขายอย่างเงี้ยหรือว่าพอเพียงอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็ได้ขายทุกอย่าง อย่างชมพู่เนี่ยใครจะไปกินมากมายพอถึงน้ำออกมันก็ดกเต็มต้นมันก็เก็บไข่ทุกเช้า
โอ้เอาแล้ว
ก็ส่งชาวบ้าน
ลุงมีการวางแผนในการปลูกแบบไหนยังไงว่าไอ้ฝั่งนี้เราจะปลูก น้อยนาฝั่งนี้เราจะปลูกชมพู่ฝั่งนั้นเราจะปลูกมะละกอ
มันก็คือมันคือบางทีเราดูตามดิน
อืม
บางที่มันอยู่ที่สูงเราก็เล่นมะม่วงไปแต่ที่ลุ่มต่ำๆเราก็ชมพู่
อ๋อ ครับ
นี่มันชอบน้ำพวกน้ำมันอะไรมะม่วงนี่มันก็ชอบขนุนไม่ค่อยชอบ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับก็คือลุงดูการปลูกจากลักษณะพื้นที่ของเราด้วย
มา เราต้องดูพื้นที่ของเราด้วย
ที่ลุ่มที่ดอน
ที่ลุ่มที่ดอนไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องน้ำไหล
ครับ
ลงสระ พอหน้าฝนนี่น้ำจะไหลลงสระพอเต็มสระแล้วก็เปิดระบายออกไป
โอ
คือไม่ต้องการแล้วเต็มแล้วก็ปล่อยไปคือน้ำมันจะไหลไปเนี่ย
้ สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
น้ำจะไหลโจกพังไปเนี่ย ตรงต่ำแล้วก็เอาชมพู่ใส่ไว้
ครับ เอาตอนทำแรกๆเนี่ยตอนเราปลูก ต้นไม้ลงดินเนี่ยลุงคิดว่ามันจะรอดหมดไหมทุกต้นที่เราปลูก
มันก็มีมั่งเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่รอดก็คือไม่รอดแล้วไอ้ต้นไม้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันไม่ สมดุลกับที่แบบนี้มันก็ทำไม่ได้
อืม
เคยลองผักหวานมา50-60 ต้น มันก็ไม่ได้เรื่องดินทราย ตายหมด
ตายไม่เหลือู
ปล กมะยงชิดไว้ในนี้30 ต้น มันก็ตายหมดไปได้อยู่ข้างบ้าน3 ต้น
อ๋อก็คือยังเหลือได้กิน
บางทีมันเป็นที่ดินเหมือนกันแล้วดินทับพื้นเนี่ยมันเป็นดินน้ำซับ
ครับ
ข้างล่างเนี่ยมันเป็นน้ำซับ คือ
ชุ่มน้ำ
ชุ่มน้ำบางที อย่างสระนะสมัยก่อนเลี้ยงเป็ดอยู่เนี่ย ขุดไปแค่ เม็ดเดียวก็ เม็ดครึ่งอะไรเนี่ยมีน้ำซับออกแล้วเป็ดเล่นได้แล้ว
ครับ
มันเป็น
โอ้ ก็คือเป็นดินน้ำซับด้วย
ฝรั่ง เป็นดินน้ำซับนี่มันปลูกของได้เป็นบางสิ่งบางอย่างนะ
ครับเอาแล้วที่มันได้ผลผลิตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับสภาพ
บางสิ่งบางอย่าง
พื้นที่บริเวณของลุงคิดว่ามันเป็นอะไร
ฮะ
พืชที่เหมาะสมที่ลุงคิดว่ามันเหมาะสมกับที่ลุงปลูก
เนี่ย พื้นที่ภาคกลางมันก็ได้พวกนี้แหละ
ครับ
พูดถึงภาคกลางแล้วเนี่ยเราไปเอาอย่างอื่นมาปลูกก็ไม่ได้กิน
ครับ
ลองมาหมดแล้วยิ่งผลไม้ภาคใต้นะลองทุกตัว
ครับ
ตายหมดไม่ค่อยได้เรื่องหรอก
โอ
ลองมาแล้วทุกอย่าง
้
ตอนมีที่เป็นมานะลองเงาะลองกองอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดผลสุดท้าย จบชีวิต
ครับ
พื้นที่ภาคกลางเรานี่มันก็ได้แต่พวก มะม่วงขนุนน้อยนาอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งอย่างเงี้ยอยู่ได้
เป็นผลไม้ยืนต้น
นี่ผลไม้ยืนต้น
อืม
ปลาทัวผักเนี่ยผักก็ไม่ดี
อุปสรรคล่ะครับลุงตั้งแต่ลุงทำมาเนี่ยมันมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรไหม
นะ มันส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกนะคือว่าบางทีเราตั้งใจทำอะไรเนี่ยมันต้องได้กินทุกอย่างแหละ เพราะว่าเราคอยดูแลดูน้ำดูปุ๋ยอะไรให้มันดูนอนดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีมันเป็น
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยถั่
ถั่วคุด
วคุด หรือว่าถั่วดินเนี่ย
ถั่วคุดถั่วดินเรานี่แหละ เนี่ยส่งไปก็ได้ทอดแล้ว
โอ้เอาแล้วลุงมีวิธีการดูแลรักษาอะไรยังไงไหมเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ไอ้ยังถั่วนี่มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกเพียงแต่ว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็พ่นปุ๋ยพอใกล้จะถอนสักเหลือเวลาสักเดือนเราก็ฉีดปุ๋ยทางดิน
ครับ
สูตรไอ้006 0046เร่งเม็ด
โอ้ก็คือเลี้ยงหัว
เร่งหัวเร่งเม็ดมันเนี่ย
ครับ
ไอ้รุ่นเนี้ยปลูกไม่ได้ดีเลยไม่เหมือนตรงนี้ตรงนี้งามไปหมดเนี่ยผักเนี่ยมันคือเขือยาว
ครับ
รุ่นนี้มันเนี่ยดินบางทีมันดินแถวเนี้ยบางทีมันบอกว่าบางพื้นที่มันเป็นดินน้ำซับ
ครับ
มันเล่นยากตรงนี้ปลูกไม่ดีเราก็ต่อไปเราก็ไม่ปลูกแล้วหันไปปลูกที่เก่านู่นดีกว่า
ครับ
ขั้นทดลองไปเรื่อยๆอยู่ๆมันก็ตายไปเหี่ยวไปอะไรไปมันรากมันเป็นเชื้อราเป็นอะไรเงี้ย
อืม
ดินแถวนี้มันไม่แน่นอน
ถั่วคุดนี่เหมือนจะดีที่สุด
ถั่วคุดนี่ได้แน่ๆเอาแต่ถ้าฝนชุกๆมันก็ไม่ชอบนะ
ครับ ผมไม่ชอบช่ำไป
ทำไปนี่เน่าหมดทั้งดงเลยบางทีต้นเปิ้ลไปนี่เปื่อยหมดเลย
โอ้
ต้องเราใส่ปูหน้า ฝนน้อยๆคือปลูกล่าๆอย่างเงี้ยฝนใกล้จะหมดอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าหน้าฝนทีเดียวก็ไม่ได้เรื่องบางทีเคยปลูกก่อนเนี่ย ปลูกไปหมดเนี่ยได้ถั่วอยู่2-3 ถัง
ครับ
ถ้าหน้าแรงๆนี่ให้น้ำมั่งให้มั่งไม่ให้มั่งมีฝนช่วยมั่งอะไรมั่งดีได้ดี
อืมแสดงว่ามันชอบช่วงฤดูแล้ง ไม่ชอบน้ำเยอะ
แล้วฝน ช้ำมากเน่า
เอาเราขายโลละเท่าไหร่ล่ะครับลุงเนี่ย
ทุกวันนี้ก็30 บาท
โลละ30
30ขาย
ปิ๊บปิ๊บละ300ใช่ไหม
ก็นั่นแหละแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ตวงปิ๊บ
ครับ
สมัยนี้เขาไม่เอาแล้วเขาว่ามันเสียเปรียบได้เปรียบเสียเปรียบกัน พ่อค้าเขาบอกมันเสียเปรียบ
<laughs> พ่อขาได้หรือพ่อขาเสียเปรียบหรือว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยปิ๊บนึงก็ให้มันเทพูนๆจนมันไม่ไหลตกเลยนะ
ครับ อันนั้นคือปี๊บหนึ่ง
ปิ๊บหนึ่งถังหนึ่งสมัยนี้เขาบอกเล่นเป็นโลดีกว่ามันไม่เสียเปรียบกัน 10 โลก็เท่ากั้บถังหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ โอ ครับ ก็คือเป็นโลก็คือโลก็คือโลเนาะ
มันแน่ๆคือว่ามันชัวร์ทั้งสองควาย
ครับ
ไอ้ยังปิ๊บเนี่ยบางทีถ้าคนเข้าใจเทนี่เทแรงๆนี่ มันขวางแล้วมันเต็มปิ๊บไว
มันเต็มวัยเนาะ
เต็มไว มันก็เหมือนคนที่ทำนาชาวนาที่เขาตวงข้าวสมัยก่อนเป็นถังนะ
ครับ
ถ้าคนเขามีเทคนิคเขาก็ เทโคมไม้ปาดปุ๊บ พอเวลาตบปุ๊บโอ้ยยุบไปเป็นข้อมือนะ
โอ
เนี่ยเทคนิคการตวงข้าวอ่ะมันก็มีเขารุ่นคนแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่
้ ครับ
อันนี้ก็มัน5 นาทีปลูกไว้ขายให้แม่ค้า
โอ้โห
นี่5 นาทีนะ
อันนี้มัน5 นาที
5 นาทีปลูกไว้ขาย
ไอ้ มันที่เอามาเชื่อมค่ายกันนะ
เนี่ยมาเชื่อมมาย่างเนี่ย
อ๋อก็คือดงนี้เลย
ก่อนนี้ปลูกเยอะตอนนี้เราเอาที่ปลูกถั่วมั่ง
ครับ
นี่ไม่ใช่มันสำปะหลังมัน5 นาทีแม่ค้าก็
โอ้
ให้โลละ10 บาทถ้าหน้าแรงๆนะ
ครับ
ถ้าหน้าเยอะๆเขาก็ให้7 บาท
โอ
เนี่ยมัน5 นาที
้ มัน5 นาที มันเป็นมันตระกูลแบบไหนยังไงล่ะครับลุงไอ้พวกนี้
พวกนี้เนื้อมันจะฟูร่วนแม่ค้าเขาถึงจะชอบ แล้วบางทีเขาเอาไปทำขนมไอ้พวกมันอะไรที่เหนียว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 ยายแมวมาซื้อประจำยายแมวด้านอ่ะ
อ๋อ ครับ เอาแล้วทำไมถึงเรียกว่ามันเป็นมัน5 นาทีหรือมันต้ม
คือต้ม 5 นาทีมันสุกแล้วไม่ต้องต้มนาน
แล้วมันสุกจริงเปล่า
จริง
<laughs>
เขาก็ติเรียกฉายามัน
อ๋อ
5 นาทีพูดง่ายว่า5 นาที10 นาทีกูก็สุกแล้วไม่เหมือนมันอื่น้
โอ อันนี้ก็คือลุงก็ปลูกเป็นล็อกล็อก
เป็นล็อกไว้หน่อย
ก็คือการวางแผนของลุงนี่ก็คือแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลย ไม่ได้ปลูกสเปะสปะ
นี่ก็ส้มโอมั่งอันนี้สะเดามัน
ครับ
ข้ามหวาน ข้ามหวานก็มีอยู่4-5 ต้น ขนุนก็เหลืออยู่ต้นหนึ่งอีตรงเนี้ยโละดงขนุน
ครับ
คือขนุนมันประเภทว่าเป็นไม้ที่ไม่อึด ตายง่ายเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ปลูกถั่วเนี่ยโละดงขนุน
โอ้
โละดงขนุนออกไปเหลือไว้กินต้นเดียว
ครับพอแล้ว
เดี๋ยวทีไปตรงขนุน
<laughs> อันนี้เป็นมะม่วง
มะม่วง
ปลูกไว้กี่ต้นล่ะครับลุง
มะม่วงก็ตก40 กว่าต้นอ่ะ
ได้ขาย
มันก็ได้ขายทุกปีไอ้นี่มันก็มันขุนสี
ส่วนมากมันเป็นมะม่วงสายพันธุ์อะไรยังไง
ทุกสายพันธุ์ที่ปลูกไว้
รวมไว้หมดเลย
รวมมีน้ำดอกไม้มี ไอ้เขียวเสวยมีมันขุนสีมี แก้วขมิ้นมียายกำโชคอนันต์ อกล่องพิกุลทอง
เอาแล้วทำไมลุงถึงคิดว่าเราจะมาปลูกไร่ใส่พันธุ์แบบนี้ล่ะ
แล้วก็อกล่องยาว อ้าวคือว่าเราได้มีกินหลายอย่างอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย มันก็เหมือนเราปลูกผักเนี่ยถ้าปลูกถั่วฝักยาวอย่างเดียว เราก็ได้กินถั่วฝักยาวเนี่ยปลูกถั่วฝักยาว5
ครับ
ลุ่มปลูกกระเจี๊ยบปลูกกันเล่นอันนั้น10 ลุ่มนี่10 ลุ่ม พอเรากินไม่ทันแล้วก็ เก็บเช้ามาเก็บใส่ถุงขายวันละ5 ถุง6 ถุงก็ถุงละ20 บาทก็ได้เป็นค่าน้ำแล้วก็ใส่กระปุกไว้ใส่กระปุกไว้เวลาขายผัก
อ๋อ
ก็บ่นว่าเราจะทำพอเพียง
ครับ อืมเอาแล้วเราปลูกไร่ๆพันธุ์อย่างเงี้ยลุงมันออกพร้อมกันไหม
ตามแนวพ่อหลวงเหลือกินแล้วได้ขาย พร้อมถึงหน้าฤดูก็พร้อมหมด
ก็คือพอถึงหน้าฤดูปุ๊บคำว่ามะม่วงนี่มันก็คือออกพร้อมกันหมดเลย
หมดพร้อมกันหมด พอ
อืม
ออกแล้วเราก็ห่อ ทีนี้ต้องห่อถ้าไม่ห่อผิวไม่สวย
ครับ
แล้วก็ถึงเวลาพ่อค้าเขาก็มารับซื้อ
เอาลุงคิดว่าเราตัดสินใจถูกไหมที่มาทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
มันก็ตัดสินใจถูกอ่ะเหมือนแค่ว่าพอถึงฤดูกาลอะไรทุกอย่าง เราได้มีขายทั้งปี
ครับ
เรามีรายได้ทั้งปี
อืม
คือเรามีรายได้ทั้งปีมันว่าเนี่ยพอหมดจากชุดน้อยนาปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะได้มะม่วงแล้ว
ครับ
พอมะม่วงหมดปุ๊บเดี๋ยวชมพู่ออกอีกแล้ว คือมันจะหมุนเวียนอยู่ในไร่ตลอดเวลา
มันออกไม่พร้อมกัน
มันไม่ดี มันไม่พร้อมกันหรอก
ถ้าเราทำแบบเดียว มันก็คือได้อย่างเดียว
ได้อย่างเดียวพอหมดมะม่วงก็หมดเลย
โอ้
หมดขนุนก็หมดเลย
ก็ไม่ได้กินเลย
มันไม่ดี
เราอยากกินน้อยหน้าอยากกินชมพู่อะไรก็ไม่ได้กิน
เอากันนั่นแหละบางทีเราจะพูดคนอื่นโอ้ยพวกมึงมีที่มาเป็น เอ้า กี้นี่ รักกินอะไรอยู่เนี่ยงะ
โอ้กระรอก
กระลอก
ตกตุ๊บเลย
ตื่น อีกกระรอกตัวนี้มันกระรอกเลี้ยงไว้วันนั้นกรงมันล้นมันเลยออกกรง
อ๋อ
เลี้ยงมันแต่เล็กๆเนี่ยไม่ไปไหน
ครับ
เนี่ยบางทีเราปลูกอย่างเงี้ยพอมันไม่รู้เราก็ได้กินแหละ
เอามาเขือพอมาอยู่ทางฝั่งนี้งาม
ดี ตรงนี้ปลูกอะไรก็งามมันไม่เหมือนกับพื้นที่ตรงนู้นไม่ได้เรื่อง
ครับ มะเขือตรงนู้นไม่งามเนาะ
ปีกายปลูกมะเขือกรอบตรงเนี้ย ดกได้เก็บขายอ่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนกันหรอก
เอามันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเนาะ
คือบอกว่า
สภาพดิน
มันก็บอกมันเป็นที่สภาพดินพื้นดินแถวนี้มันเล่นยากมันเป็นดินน้ำซับดินอะไรเงี้ย แล้วบัวบางทีเราก็เก็บขายเรื่อย นี่มันก็ใกล้จะวายจะหมดแล้วแน่
ลุงคิดว่า ดินกับน้ำเนี่ย
เนี่ยก็ลอก
เป็นองค์ประกอบสำคัญไหม
โอ้สำคัญที่สุดเลย เชื้อรานี่ยังดินน้ำซับนี่ก็เชื้อรานี่สำคัญ เชื้อราทางรากเชื้อราทางใบยิ่งมายงชิดด้วยนะ เชื้อราสำคัญ มายงชิดเนี่ย ต้องพ่นเชื้อราทางใบเชื้อราทางดินพ่นแถวโคนด้วย
ครับ
มันถึงจะได้กินมันอ่ะใช่มันไม่ได้กินลูกแล้วนะมันค่อยติดหรอก
อืม
บางทีเราก็ดูในโทรทัศน์มั่งที่เขาออกรายการกระทรวงเกษตรบางคนเขาก็ว่า มายงชิดนี่มันทำไมทำยากเขาก็แนะนำว่าเชื้อราต้องเอาให้อยู่เชื้อราทางใบเชื้อราทางดิน
ครับ
มายงชิดนี่เล่นยากถ้ายังมะม่วงนี่เราไม่ต้องทำอะไรเรายังของเรานี่สารเราก็ไม่ราด
ครับ ครับ
มันปลอดสารพิษอ่ะ แล้วอย่างที่เขาทำกระดงเยอะๆนะเขาราดสารกันทั้งนั้นแหละ
ครับ
คือราดให้มันออกก่อนได้ราคา
โอ
ไอ้อย่างของเรานี่ไม่ราดปล่อยธรรมชาติ
้ แบบธรรมชาติแบบอินทรีย์เนาะปลอดสารด้วย
อย่าออกเมื่อไรก็ตามเรื่องมึง
ครับ
แต่บางทีมันก็ออกช้าเขาหน่อย
ครับแต่ก็ได้กิน
เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ของบางเจ้านี่เขาเป็นลูกแล้วเขาห่อแล้วก็มีกำลังออกดอกคือว่าเราไม่ได้ราดเราไม่บังคับอะ
ครับ
ความธรรมชาติ
แต่ก็ได้กิน
ก็ได้กินถึงเวลามันก็ออกหมดเลยแม่ค้าก็มาซื้อประจำ
เอาลุงก่อนจะจากไปฝากถึงคนที่กำลังทำเกษตรอยู่ตอนนี้หน่อย
คนที่ทำเกษตรเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูแลให้ดี ดูแลไปพวกพืชพวกศัตรูพวกอะไร ดินเดินอย่าให้มันรกจัดอะไรอย่างเงี้ย
มันถึงจะได้ผล
มันถึงได้ผล
เอา
รกจัดมันก็คือมันก็ไม่ดีเงี้ยอย่างที่ไร่เนี่ยพวกยาดูดซึมยามอกโซนนี่จะไม่ให้เข้ามาเลย คือ
อ๋อ
ว่าไอ้ยังที่เกษตรเขาแนะนำมาก็เราก็เคยไปอบรมไหมนะเขาก็บอกว่า
ครับ
ถ้าฉีดยามากๆเนี่ยผลไม้มันก็จะไม่โตแล้วเหมือนว่าถ้าไปเล่นยาไอ้พวกดูดซึมดูดอะไรเนี่ยมันพาให้รากเลิกมันไม่เดินไม่กินปุ๋ยกินอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เพราะในไร่นี่จะไม่ค่อยใช้ยาถ้าใช้ก็ใช้ไอ้แถวถนนแถวอะไรที่ไปอย่างนั้น
้ ครับ ครับ
ในไร่นี่ส่วนมากจะทากเอาสมาก
ครับเอาฝากกำลังใจถึงคนที่กำลังทำเกษตรท้อแท้เจอปัญหา
อย่าไปท้อแท้มันเลยคนเรามันต้องสู้
ครับ
วันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา ก็เหมือน คำพระท่านว่าไว้ใช่ไหมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่น
อืมครับ
<laughs> ก็มันเป็นเรื่องจริงแล้วคนเราบางคนเราบางทีคนเราท้อได้แต่อย่าถอย
ครับ
ถ้าถอยก็คือจบมันก็เหมือนกันทุกคนแหละ
ครับ อืม
บางทีบางคนท้อแท้ว่าปลูกอะไรก็ไม่ได้ดีปลูกอะไรเราอย่าไปท้อมัน
ครับ
มันต้องเป็นของเราสักวันความพยายามอยู่ที่ไหนมันก็ความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่น นี่ขนาดนี้ลองมาต้องหลายอย่างนะ ทีแรกก็ลองผักหวานก่อน ไม่ได้เรื่อง ลองมายงชิดไม่ได้เรื่องหมด เราก็ต้องหั่นอย่างว่าที่ของเรานี้ภาคกลางเรานี้ ผลไม้แบบไหน ที่มันต้านทานดินต้านทานโรคได้มันก็ได้พวกนี้แหละพวกส้มโอพวก ขนุนมะม่วงอะไรชมพู่ อย่างที่เราถึงชมพู่มันชอบด้วยอ่ะ
ครับ อืม
ที่ปุ๋ยยังไม่เคยได้ใส่เลยเนี่ย
ครับ ครับ มันก็งามของมันเนาะ
งามธรรมชาติมันคือมันดินมันดีดินนี่
ครับอ่ะ
แล้ว
ก็
ดินที่บ้านนี่นะหน้าแล้งนี่ไอ้พวกของครัวเนี่ยไม่มีตายเลย
ครับ
ใครก็วิ่งมาเก็บที่นี่หมดแบบเหมือนดินมันเป็นน้ำซับดินชุ่ม
ครับ ประหยัดน้ำ
มันอยู่ได้ทั้งปี
ครับ โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัด จะไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานหรือว่าไร่นาสวนผสมแบบนี้ที่ไหนนะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับกับลุงอเนกนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับลุงครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อันนี้คำยอดเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเองไหน <laughs>